ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย ถ้าเป็นแบบนี้เราน่าจะจัดแบบ meeting เจอตัวกันไหมอะไรเงี้ยนะแล้วก็มาทำแบบคอนเสิร์ตย้อนยุค แปดสิบ เก้าสิบ เราอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออลงขันกันนะลงขันกันแล้วก็แบบว่าจ้างนักร้องในยุคที่ดังๆที่พวกเราคุ้นเคยเนี่ยมาร้องเพลงออกคอนเสิร์ตให้พวกเรากันเออผมคิดอย่างนี้นะแล้วพวกเราก็ได้แบบว่าเออมาเจอกันเฮฮาปาร์ตี้ นะครับ แต่มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้แหละ มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเวลาพวกเราเจอกันแล้วเราเราจะรู้จักกันไหม แล้วเรื่องมากไปกว่านั้นคืออ่ะสมมุตินะมีอย่างเงี้ยอ่ะมีพี่เอื้องพรมีพี่ประประสงค์มีพี่อะไรเงี้ยคือในรูปโปรไฟล์พี่การอย่างเงี้ยนะพี่สมพักอย่างเงี้ยรูปโปรไฟล์เป็นอย่างเงี้ย แต่พอไปเจอกันตัวจริงยู่ใส่วะ อ่ะพี่พี่ประสงค์ผมอยู่ไหนครับเนี่ยคือบ่คือจะค้นนะเบ๊ คือเราก็ดูแล้วผมก็ไป list ดูอ่าโอ้โหเพื่อนเพื่อนแฟนแฟน เอฟ ซี เรานี่มีแต่แบบรูปร่างหน้าตาดีๆหุ่นดีผิวดีสาวสปริงสาวสะพรั่งพอไปเจอตัว อ่าอันนี้เป็นชุมนุมเกษียณหรือยังไงครับ อันนี้คือวันอะไรวันเกษียณวันแซยิดอะไรไงป่ะ คือย่างกันมานี่ก็แบบกระดูกก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แล้วแล้วเวลาคอนเสิร์ตออกมานี่ตะโกนร้องกรี๊ดเอาฟันปลอมหลุดออกอีก เราก็เลยกำลังผมก็เลยกำลังนั่งคำนวณว่ากูจะจัดดีไหมวะ แล้วแล้วคราวนี้ถ้าเกิดพวกเราจัดได้ได้อยู่ <laughs> แล้วแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราจัดกันเนี่ยเออมันก็น่าจะดีแหละจริงๆแล้วมันดีนะครับเพราะว่า ผมเองอย่าเอาเรื่องจริงมาคุยนะ อ่า แต่ว่าถ้าเรามาเจอกันเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยพี่ช่วยปริ้นด้วยนะฮะปริ้นรูปโปรไฟล์ถือมาด้วยปริ้นรูปโปรไฟล์แล้วก็ถือมาเป็นป้ายข้างๆเราอะแล้วเอาไม้เสียบอะแล้วก็เดินถือมาอ๋อคนนี้นี่เอง เวลาเจอเสร็จปั๊บอ๋อพี่กั้งพี่กั้งคนนี้นี่ว่าพี่กั้ง เราไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าตัวจริงเป็นยังไงเราจำแต่รูปโปรไฟล์แล้วรู้จักกับคนที่อยู่ในโปรไฟล์ตัวจริงเป็นเพียงกายหยาบถือรูปโปรไฟล์มาแค่เฉย ตัวจริงเป็นแค่กายหยาบแต่โปรไฟล์เนี่ยคือกายละเอียดเออเราจำกันอย่างนั้นดีกว่านะ <laughs> ผมว่าน่าจะ work กว่า เออผมว่าสนุกดีนะผมก็กำลังคิดอยู่นะครับว่า ภายในสิ้นปีเนี่ย เราน่าจะแบบว่ามี meeting กันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเวลา meeting เนี่ยนะครับพี่ อาจารย์สุชาติก็จัดเหมือนกับแบบทอล์กโชว์แบบนี้แหละนะครับเป็นการทอล์กโชว์เป็นการ meeting กันแต่ทอล์กโชว์เวลาฟังสดเนี่ยมันจะสนุกกว่า แล้วก็มันมี activity ที่มันเป็นอาชีพของผมเลย ผมเนี่ยเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็เป็นคนที่อบรมบรรยายพัฒนาศักยภาพบุคลากรให้กับบริษัทหน่วยงานต่างๆมาสามสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นไอ้พวกวิชาความรู้อะไรพวกนี้มันยังอยู่ในตัวผมอยู่เลยแต่ตั้งแต่แบบมีมาทำออนไลน์ผมไม่ได้ออกไปบรรยายข้างนอกเลย ก็เลยรู้สึกว่า คิดถึงอยากทำ อยากจะเอาแบบ ความสามารถที่เรามีเนี่ย มาสร้างความสุขความบันเทิงแล้วก็มาทำกิจกรรมให้พวกพี่สักวันหนึ่งนะครับในในกลุ่ม เอฟ ซี อาจารย์สุชาตินะครับสารแนนิวส์เหล่านี้แหละ แล้วเราก็มา meeting กันนะครับมามีคอนเสิร์ตเล็กๆนะฮะคอนเสิร์ตที่บางครั้งอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในการมีนักร้องรุ่นที่ พวกเรารู้จักอะไรเงี้ย เออรุ่นไหนอะรุ่นแบบว่านั่งรถเข็นมาร้องกันแล้ว นะมันก็น่าจะดีนะผมว่านะมันก็น่าจะดีแล้วมันก็น่าจะสนุกด้วยนะครับแล้วก็ พี่ๆจะได้เจอสังคมของพวกเราในตัวจริงๆพี่ทราบไหมครับว่าคือมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์สังคมเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้อยู่ในสังคมของคนที่เข้าใจกันเนี่ย เนี่ยพวกพี่ไม่รู้ตัวหรอกว่าพวกพี่คลุกคลีกันมา กี่เดือนแล้วเนี่ยห้าหกเดือนแล้วมั้ง ที่พี่อยู่ในห้องนี้ด้วยกันตั้งแต่บ่ายแล้วก็เย็นบ่ายเย็นอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันนะมาฟังอาจารย์สุชาติ เหมือนว่าพวกพี่อยู่ในห้องประชุมเดียวกันทุกวัน แต่เราไม่เคยมีโอกาสได้คุยได้เจอกันเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เราได้มา meeting กันผมว่าจะ work มากเลยนะครับ จัดที่ไหนครับยังไม่ได้คิดเลยอันนี้คุยเฉยๆอันนี้คุยให้ฟัง อันนี้คุยให้ฟังก่อนว่าเออมันก็ดีนะผมอยากเจอพวกพี่ผมพูดตรงๆนะผมก็อยากเจอพวกพี่นะว่าตัวจริงของพวกพี่เป็นยังไงวะ เออเดือนนี้อะไรเดือนเดือนนี้เดือนอะไรอะ ตุลาพฤศจิกาธันวามันเหลือสามเดือนสุดท้ายของสิ้นปีแล้วถูกไหมตุลาพฤศจิกาธันวา ถ้า meeting เนี่ย จะดีมากๆเลยถ้าเราจัดในช่วงหน้าหนาวเพราะว่ามันไม่ต้องกังวลเรื่องการเดินทางหน้าหน้าฝนนะครับให้ฝนมันจบก่อนแล้วก็ให้พายุอะไรต่างๆมันหายก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวอ่ะมันจะ work มากนะครับเพราะว่าอากาศดี ผมกำลังคิดอยู่เหมือนกันว่า ห้องเราเนี่ยนะฮะ อาจจะตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมากลุ่มทำงาน นะครับกลุ่มทำงานก็คือคนที่จะมาช่วยกันประสานงานต่างๆมันคือมันเป็นของเราอะพี่ไม่ได้จัด ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นเป็นปาร์ตี้ของพวกเรา แล้วจากนั้นก็ มาช่วยกันเลือกว่าอยากจะได้พื้นที่ที่ไหนอยากไปกันจะเป็นทางอีสานจะเป็นภาคภาคเหนือหรือว่าจะเป็นทาง กรุงเทพอะไรก็ว่ากันไปแต่ผมไม่อยากไปจากจัดต่างจังหวัดเบื่อเบื่อกรุงเทพ สเอ่อและอะไรนะฮะสวแล้วอะไรนะสวแล้วค่ะเพิ่งเพิ่งปลดอ๋อ เอาเอาเศร้าเศร้าเศร้า กดผิดคือเศร้า <laughs> พอคุยสวเพราะเพลงเศร้าขึ้นมาเลยเว้ย ถ้าจะลบคิวออกพวกเราก็จำอาจารย์แล้วผมจะไปลบออกทำไมแล้วตลกเราจะไปลบทำไม สุรินทร์นครศรี หรือว่าเราไปช่องบกวะ ดีไหมเออเพราะพวกเรารู้จักกันด้วยกันแบบว่าชายแดนอะ เอาแล้วเราไปปาร์ตี้ยังไงช่องบกวะ ไปทำกิจกรรมอะไรไปช่วยทหารกู้ระเบิดเงี้ย นะ ไปเดินชายแดนพาไปทำกิจกรรมพาไปกู้ระเบิดช่วยทหารไปไปเอาลวดหนามล้อมลวดหนามไล่ไอ้ละแวกช่วยกันเงี้ย <laughs> มันจะดีนะ เอออันนี้ก็ดีนะสร้างสรรค์ดีนะก็คือว่า เออนั่นแหละเราก็ไปเยี่ยมพี่ๆทหารนะครับแล้วก็ เออไม่รู้เหมือนกันยังไม่คิดว่าจะทำอะไร แต่ไอเดียดีนะมีประโยชน์กับสังคมแล้วก็ให้กำลังใจเหล่าทหารของเราด้วยนะน่าสนใจน่าสนใจมาหนองจานหนองหนองหนองจานไปทำอะไรอ่ะไปหาพระตัวต่อตัวเหรอ เดี๋ยวไปเจอไอ้พระได้เลยมาตัวตัวต่อตัวเลยไหม ซื้อของไปมอบกับทหาร อ่าเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับผมว่าน่าจะให้มันผ่านยุคของน้ำท่วมพายุอะไรไปก่อนนะครับให้เรื่องเรื่องน่า น่าเศร้าใจพวกนี้มันผ่านไปก่อนแล้วกันนะครับเราก็อาจจะมีอีเวนท์ที่เราจะได้เจอกันนะเมื่อไหร่ยังไงเดี๋ยวอัปเดตกันนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังก่อน เอาเดี๋ยวมาคุยกันต่อ ในเรื่องในเรื่องของเสน่ห์ นะครับ ในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยถ้าเป็นตัวเรานะครับในการที่เราจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองมันมีหลายหลายอย่างที่เราสามารถสร้างได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสวยหล่อแปลกดูดีมีคุณค่าบ้าบ้าบอๆมีหกอันเนี้ยนะครับที่อยู่ใน ในสังคมโซเชียล ก็คือว่า บางคนเนี่ยมีเสน่ห์ทางรูปร่างหน้าตา นะครับรูปร่างหน้าตาคือสวยกับหล่อ มีรูปร่างหน้าตาที่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างได้เปรียบนะครับเพราะว่า เป็นต้นทุนที่สวรรค์สรรสร้าง นะ อันนั้นสมัยก่อนเนี่ย ถือว่าโชคดีมากเป็นคนมีบุญที่เกิดมาหน้าตาดีแต่เดี๋ยวนี้ใครๆก็หน้าตาดีได้ถ้ามีตังค์ อ่าพี่โตโตโร่บอกว่าอาจารย์เปิดเดี๋ยวผมตามได้เลยพี่เดี๋ยวเปิดให้ เออถ้าใครหน้าตาไม่ดีก็ไม่ต้องท้อแท้หาเงินเยอะๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีเงินมากพอเราก็จะสวยหล่อได้แบบแบบอยากอยากเนรมิตแบบไหนก็ได้หมดเลย อย่างอย่างอาจารย์สุชาติเนี่ยนะครับอาจารย์สุชาติเองไม่ไม่ใช่สายหล่อไม่ใช่สายสวยนะครับแต่ความสวยความหล่อเนี่ยมันต้องมาตีโจทย์นะครับว่าสวยแบบไหนหล่อแบบไหน ปัจจุบันนี้คนจำนวนมากที่มองตัวเองแล้วรู้สึกว่าตัวเองหน้าตาไม่ดีตัวเองไม่สวยตัวเองไม่หล่อเนี่ยผมว่าไม่ใช่สักทีเดียว โลกนี้เขาไม่ได้บอกนะครับว่าคนสวยคนหล่อต้องหน้าตาแบบใดมันเป็นแค่เทรนด์มันเป็นแค่กระแสมีแค่แค่ความนิยมแต่เบื้องลึกจริงๆความสวยความหล่อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ละชนชาติแต่ละเชื้อชาติแต่ละประเทศที่มีความชอบไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเป็นคนอย่างในยุโรปเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าคนที่เป็นฝรั่งเนี่ยสวยบางคนก็บอกว่าฝรั่งหล่อแต่ถ้าเป็นฝรั่งในยุโรปเขาจะมองว่าคนในเอเชียสวยนะครับแล้วแล้วสาวสาวฝรั่งก็จะชอบผู้ชายในเอเชียด้วยนะครับยิ่งยิ่งล่ำยิ่งดำยิ่งถึกยิ่งเถื่อนเท่าไหร่ฝรั่งยิ่งชอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาบอกว่าตัวเราไม่สวยเพราะว่าสังคมโดยรอบมองเราไม่สวยอย่าไปคิดอย่างนั้นฮะความโดดเด่นความสวยการดูดีถ้าเราอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็จะเกิดคุณค่าขึ้นมาเองนะครับมันจะเกิดคุณค่าขึ้นมาเองผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะฮะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ไม่ใช่เพื่อนหรอกเขาก็เป็นคนคนแก่แล้วล่ะเป็นฝรั่งที่มาสอนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติด้วยกันตอนที่ผมเป็นครูอยู่นะครับนะอันนี้คนนี้เขาชื่อเขาชื่ออาจารย์ฟิลิปเขาชื่อฟิลิปนะฟิลิปเนี่ยเป็นเป็นชาวออสเตรเลียนะครับฟิลิปเนี่ยจะเป็นคนที่อชอบผู้หญิงไทยมากในวงเล็บผู้หญิงไทยในภาคอีสานด้วยนะฟิลิปจะหลงไหลได้ปลื้มคลั่งเคลิ้มกับผู้หญิงในภาคอีสานมากและไม่และต้องเป็นผู้หญิงแบบว่า original เลยนะครับก็คือว่าเป็นผู้หญิงแบบหน้าตาแบบบ้านๆพื้นๆผิวเข้มๆดำๆดั้งแบบแมบคือดั้งดั้งแบบเออดั้งแบบไม่มีเลยอ่ะนึกออกใช่ไหมฮะเขาจะชอบมากเขาบอกโอ้ so beautiful เขาบอกแบบนั้นเลยซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ไปคุยเรื่องนี้กับเขาในเรื่องความสวยความงามว่าเป็นยังไงนะครับครั้งแรกที่ผมเจอกับฟิลิปนะก็อ่าก็เป็นมาเป็นครูด้วยกันแล้วก็เลยสนิทกันแล้วก็เลยบอกว่าเอ้ย you มีแฟนหรือยังนะฟิลิปก็บอก I มีแฟนแล้วอ๋อเหรอแฟน you เป็นเป็นเป็นคน Aussie เหมือนกันเหรอเขาก็บอก no no แฟน I my my girlfriend my wife ดีเป็นคนเป็นคนไทยอ๋อเหรอเป็นคนไทยเหรอเออสวยไหม Oh so beautiful she is an angel สวยมากเธอเป็นเหมือนนางฟ้าเลยเราก็คิดแต่โอ้โหยังต้องสวยแบบ pretty อย่างเงี้ยวะ น่าจะเป็นแบบว่า pretty ในความในความสวยของคนไทยผู้ชายไทยอย่างเราคือ pretty เนอะวะแต่แต่ฟิลิปแล้วก็บอก สวยมาก I ไม่เคยเจอใครสวยขนาดนี้ I เจอครั้งแรกนะ ไปเจอเมีย I ครั้งแรก my wife นะ wow amazing she is an angel ไปเจอครั้งแรกนี่โอ้ไม่น่าเชื่อว่านี่มีนางฟ้าอยู่ในประเทศไทย ไปแล้วไอ้เราก็หัวกระเจิดกระเจิงไปแล้วแม่งต้องสวยมากๆเลยเนี่ย <laughs> เราก็คิดก็ต้องสวยมากๆเลยแน่เป็น pretty แน่ๆ pretty ในในความคิดครู pretty pretty motor show หรือไม่ก็บอก pretty อะไรสักอย่างเลยวะนึกออกไหมแต่คราวนี้ อาจารย์เสียงจะไประแวกครับ เออ ผมก็เลยบอกเฮ้ยฟิลิป I อยากรู้จัก your wife อยากรู้จักมากเลยนะ อยากรู้จักว่าเออเขาสวยยังไงโอ้แบบว่าฟังดูแล้ว I อยากเจอเลยนางฟ้าของ you เนี่ย โอเค no problem tomorrow I will take her along with me ก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาด้วย จากนั้นเราก็อ่ะแยกย้ายกันไปทำงาน หมดวันกลางคืนนอน ตื่นเช้ามาอีกวัน ฟิลิปพาเมียมาเว้ยอาจารย์ชาติก็เป็นอาจารย์เขาเรียกว่าอาจารย์อ่าเป็นเวรเช้าอ่ะรับเด็กรับผู้ปกครองอ่ะนึกออกปะก็ไปยืนหน้าประตูโรงเรียนนะ แล้วก็ฟิลิปเขาก็เขาก็จะขี่แบบ chopper chopper แล้วก็เมียเมียเขาก็แบบ เออ ก็นั่งซ้อนท้ายมา ก็เห็นแล้วแหละว่ามีผู้หญิงซ้อนท้ายฟิลิปมา อย่างเท่เลยนะหมายถึงฟิลิปอะขับ chopper บลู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 แล้วก็เมียเขาก็แบบนั่งอ่านั่งค่อมมาใส่กางเกงขาสั้น เอ้ยดูหุ่นโอเคเลยหุ่นดี แต่อันนึงคือแบบ คือเขาก็ใส่ขาสั้นไง ขาขาก็ขึ้นแหล่เถอะวะ คือตอนนั้นเราก็รู้สึกจินตนาการเราคือเมียฟิลิปต้อง pretty ทำไมขาขาเราคือแหล่วะ จากนั้นก็ผมยาวแต่เขาใส่หมวกกันน็อกไงขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็ไม่เห็นหน้าผมก็ลุ้นแล้วอ่ะรับเด็กต่อรับผู้ปกครองต่อ จากนั้นสักพักหนึ่งฟิลิปก็เดินมา ผมก็มัวแต่มองผู้ปกครองกับเด็กนึกออกปะฟิลิปก็มาปั๊บมาเจอมาพร้อมเมียนะพอพอมาถึงใกล้ๆฟิลิปก็บอก Good morning สุชาติ Good morning ผมก็หันไป Oh Philip good morning how are you I'm okay I'm very good and you I'm I'm fine thank you and you นั่นแหละ ผมก็เลยหันไปเจอผู้หญิงคนนั้น ก็อึ้งอึ้งผมก็เลยเอ่อ this lady uh who, who is this lady นะเขาก็บอก oh this is is my wife that is uh, you talked to me yesterday this is my wife remember that this is my an angel เขาก็บอกเนี่ยเมียกูเนี่ยแหละนางฟ้าที่กูคุยกับมึงเมื่อวานเนี่ย ผมหันไปปั๊บอือหือนางฟ้ามึงนี่ นางฟ้ามึงนี่สงสัยว่าไปอยู่ในเมืองแล้วเวลาเขาเรียกอะไรอะไปอยู่ในเมืองกรุงเทพมั้งนะฮะแล้วมลพิษควันรถเยอะควันลอยขึ้นไปเนี่ยดำเป็นเขม่าเชียว เขม่าเกาะเยอะมากไปเลยมึงไปปัดเขม่าออกหน่อยไหม ขอ ขอโทษนะครับไม่ได้บูลลี่แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ไม่ไม่ได้บูลลี่ในความรู้สึกเราตอนนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแล้วแต่เขาน่ารักนะหมายถึงว่ากิริยาท่าทางเขาก็เป็นแบบว่าเออเป็นผู้หญิงอีสานนี่แหละน่ารักนะครับอ่าผมก็หันไปเออสวัสดีครับเขาก็หันกลับมาสวัสดีจ้า แล้วแล้วก็ว่าอีสานสวัสดีจ้าอาจารย์อาจารย์เป็นจังใดแน่จ้า อ๋อ สบายดีครับสบายดีครับพี่ชื่ออะไรครับอขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน สมมุติว่าอ่าเป็นนามสมมุติอ่าแจ๋วแล้วกันสมมุติชื่อแจ๋วแล้วกัน อ๋อชื่อแจ๋วจ้าชื่อแจ๋วจ้าอ่าก็นี่แหละเป็นเป็นเมียพ่อใหญ่ฟิลิปนี่แหละจ้า อ๋อครับพี่โอ้ยโอ้โอ้พี่พี่พี่ก็เป็นคนสวยเนาะน่ารักดีเนาะอะไรเราก็ตอแหลไป ก็จะทำได้ยังไงทำยังไงได้ล่ะเพราะว่าเราเจออย่างนั้นเราก็ต้องพูดไปตามสถานการณ์ก็สวยน่ารักเพราะเพราะดูไอ้แบบฟิลิปมันยิ้มเป้ยๆมันยังภาคภูมิใจกับ angel มันอยู่เลย แต่ในความรู้สึกของเรานี่คือคนสวยในมุมมองของผู้ชายไทยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่แบบแบบนี้ไงไม่ใช่แบบบ้านเราพวกเราเนี่ยเจอกันแบบชินตาแล้วกับแบบเออสาวๆแบบพื้นบ้านเราอย่างเงี้ย เราก็ชอบแบบไหนอ่ะชอบแบบขาวๆแบบฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยกูชอบมาก นะอย่างพูดถึงสาวญี่ปุ่นเนี้ยกูชอบเลยผู้ชายไทยทุกคนเนี่ยชอบหมดเลย <laughs> นั่นแหละคือคือรสนิยมเราแบบนั้นนะครับรสนิยมเออรสนิยมเราเราแบบนั้นไง แล้วแล้วแล้วจากนั้นก็โอเคละเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะกูพูดไปเดี๋ยวกูปากเสียด้วยเดี๋ยวเขาจะตบเอา จากนั้นก็เลยบอกอ่ะฟิลิปโอเคโอเคนะแล้ว see you later นะก็บอกว่าอ่ะโอเคฟิลิปเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวทำงานก่อนอะไรเงี้ยนะฮะเขาก็พาเมียเข้าไป จากนั้นเนี่ย ครูทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยเห็นเมียฟิลิปเดินไปปั๊บรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายบัดนี้ ครูไทยนี่แหละครูไทยเนี่ยรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเมาส์มอยเมียฟิลิปบัดนี้ เธออันนั้นเมียเราตีนั่นเมียเราตี เออเมียแกป๊าดเราคือแบบ เราคือบ่หางามๆเนี่ยวะ สุมหัวสังคมครูเป็นไงสังคมครู เมียเราคือแบบเมียเราคือแหล่แต่ว่าเออบอกเออเราคือบ่หางามๆเนี่ยวะอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเอ้าแต่เขาบอกว่าคนนี้คือ an angel เลยนะนางฟ้าเขาเลยได้เฮ้ย นางฟ้าเออแหละประมาณนี้แหละฝรั่งเขามักแนวนี้เนาะว่าสั เออนั่นแหละแล้วเขาก็เราก็มานินทากันโดยไม่นั่นนั่นหมายคือถ้ามีเรื่องปั๊บเนี่ยจะรวมตัวกันแบบเหมือนมีเหล็กดูดพี่ พี่พี่เคยเป็นไหมแบบว่าสังคมเออสังคมครูโรงเรียนอาจารย์สุชาติเนี่ยก็คือแบบคือถ้ามันมีประเด็นอะไรขึ้นมาปั๊บเหมือนมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันของครูไทยเราเนี่ยรวมตัวกันฟูบแล้วเหมือนจะรู้เลยว่าจะคุยเรื่องอะไร <laughs> อารมณ์อารมณ์ประมาณนั่นแหละแล้วจากนั้นก็แบบเอาเมาส์มอยเมาส์มอยกัน ก็ ก็คือเราไม่เข้าใจว่าความสวยที่ฝรั่งเขาชอบเนี่ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมไม่เหมือนรสนิยมผู้ชายอย่างพวกเราอะไรเงี้ยสวัสดีครับพี่นัทนะครับทำไมรสนิยมไม่เหมือนกัน ก็เลยได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับฟิลิปฟิลิปเขาก็บอกว่า ผมก็เลยถามเขาว่าฟิลิปผู้หญิงสวยในสายตา you คือยังไงเขาก็บอกอ๋อก็ยังไงแบบเมีย I เลย I I really like the girl like this. My wife is my an angel. She has a very beautiful tan skin. And you know that like her face so beautiful, I cannot find the face like this in my country. I can't believe that in my life, in this world, I can find the most beautiful girl in the world like my wife. คุณเลย บักฟิลิปนี่ก็แบบมันเป็นอะไรที่คลั่งไคล้เมียมันมากอะ มันก็บอกว่าไม่เคยคิดเลยว่าในชีวิตนี้ในชาตินี้จะแบบว่าจะได้เจอผู้หญิงสวยเหมือนเมียมันอยู่ตอนเนี้ย ไอเราก็สงสัยเอาจริงๆเถอะ คือความสวยของประเทศ you อะยังไงเขาก็เขาก็บอกว่าแบบนี้เลย เพราะว่าประเทศ I เนี่ยนะฮะ ประเทศ I เนี่ยคือแบบมีแต่คนที่แบบผิวขาวๆซีดๆเหมือนกับ sick เป็นคนป่วย ผิวขาวๆซีดๆเหมือนศพ โอ้ คือพอฟังเหตุผลของฟิลิปเออมันก็ใช่นี่หว่า ผู้หญิงขาวๆที่พวกคนไทยเราชอบเนี่ย ฝรั่งมองว่ามันซีดเหมือนศพ โอ้ใช่ว่ะ อ่ะอ่ะโอเคเออมีเหตุผลแล้วไงต่อดังนั้นเนี่ย ผู้หญิงที่แบบผิวขาวๆในประเทศ I ซีดๆเนี่ยคือแบบผู้หญิงแบบ ไม่ค่อยมีตังค์ไม่มีรสนิยม นะเพราะว่าไม่มีเงินไปอาบแดด อ๋อเหรอ คือคือผู้หญิงผู้หญิงขาวคือใช่เป็นคนที่แบบว่า ไม่มีตังค์ไม่มีรสนิยมผิวซีดๆอยู่แต่ในบ้านไม่มีเงินไปทะเลอาบแดด อ๋อเหรอดังนั้นนะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงนะที่แบบว่าผิวสีแทนแสดงว่าเป็นคนสวยเป็นคนมีรสนิยมเป็นคนมีตังค์เป็นคนทันสมัยมีเป็นแฟชั่นดังนั้นผิวสีแทนเนี่ยสวยมาก เออบ้านมึงคิดอย่างนั้นเนาะฟิลิปเนาะบ้านกูนี่ใครผิวแทนนี่แม่งคือไม่มีตังค์ คือแบบว่า ผิวเขม่าวควันเนี่ยคือคนไม่มีตังค์เลยนะไอ้ฟิลิปบ้านกูเนี่ยดังนั้นคนมีตังค์บ้านกูคือไปซื้อครีมกันแดดไปซื้อ whitening มาทาอันเนี้ยแล้วผิวขาวอันเนี้ยบ้านกูอะชอบอันเนี้ยไฮโซ อ๋อไม่ได้นะถ้าคิดอย่างนั้นนะแบบว่าโอ้ no no เพราะว่าผู้หญิงผิวขาวๆซีดๆเนี่ยเหมือนศพเหมือนศพในประเทศไอเนี่ยถ้ามองไปทางไหนก็มีแต่ศพเดินได้ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยเป็นศพแบบว่าขึ้นอืดตัวอ้วนๆบวมๆเดินขาวๆซีดๆศพขึ้นอืด โอ้โหฟิลิปฟิลิปมึงมึงวิเคราะห์ลึกมากเลยเนี่ย ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่ I มาประเทศไทย I เห็นผู้หญิงไทยสวยๆแล้วก็แบบว่าตัวเล็กๆเบาบางนะตรงไหนเล็กควรเล็กต้นใหญ่ควรควรเออโทษ ควรใหญ่ ฟิลิปมึง